ทอดมันเห็ดเข็มทอง ดูดูพี่น้องดูไอ้ยา น่ากินอย่างแรงนี่ วิธีการทำทอดมันด้วยเห็ดเข็มทองแบบง่ายๆ พี่บ่าวบอกเลยว่าอร่อยแล้วก็กินเพลินเลย ในส่วนของเห็ดเข็มทอง พี่บ่าวแนะนำว่าพี่น้องก็หั่นตั้งแต่อยู่ในถุงนะ เพราะว่าด้านล่างนี้มันก็จะเป็นขี้เลื่อยอะไรต่างๆที่เขาทำมา ส่วนเนี้ยเราก็ตัดออกไปใช่ไหมเราใช้แค่นี้ก็หั่นแค่นี้เลย นี่คือส่วนที่เราจะใช้ นี่ แล้วก็หั่นความยาวสักประมาณสามเซน เสร็จเรียบร้อย ก็ใส่กะละมังไปล้าง ล้างเรียบร้อย ก็พักเสด็จน้ำไว้ ส่วนผสมที่จะใช้ทำทอดมันนะ ก็จะเป็นแป้งทอดกรอบ พี่บ่าวใช้ ยู เอฟ เอ็ม พี่น้องดูได้จากลิงก์สิบช้อน สาม สี่ เก้า สิบ สิบช้อนพอดีพอดี ออกมาก็เป็นไข่ไก่ สองฟอง ซีอิ๊วขาว ใส่ไปหนึ่งช้อนก่อนพี่น้อง พริกแกงเผ็ด หนึ่งช้อนพอดี ในพริกแกงเผ็ดเนี่ยเขาก็ใส่เกลือมาบ้างนะพี่น้อง ดังนั้นก็ใส่ซีอิ๊วขาวแค่ช้อนเดียว แล้วก็คนส่วนผสมนี้ให้เข้ากัน พี่น้องคนไปก่อนอย่าเพิ่งใส่น้ำนะ เพราะว่าในเห็ดเข็มทองเนี่ยมันก็จะมีน้ำด้วยตอนที่เราล้าง เอาละประมาณนี้ ข้นๆแบบนี้นะพี่น้อง ถ้ามันข้นเกินไปเดี๋ยวเราเติมน้ำได้ ก็เห็ดเข็มทองใส่ลงไป แล้วก็ใบมะกรูด ทีนี้ก็คนให้ส่วนผสมมันเข้ากันเลย พี่น้องสามารถขยำขยำได้ ก็จับดูนะ ประมาณนี้นะ แค่นี้ก็ใช้ได้ ทีนี้มาดูสูตรน้ำจิ้มอาจาดก็มีน้ำเปล่า หนึ่งร้อยมิลลิลิตร น้ำตาล เจ็ดสิบห้า กรัม น้ำส้มสายชู หกสิบห้ามิลลิลิตร นะ เกลือครึ่งช้อนชา แล้วก็พริกชี้ฟ้า แตงกวา หอมแดง ขั้นตอนการทำก็แบบง่ายมากพี่น้อง เอาส่วนผสม น้ำตาลใส่ลงไป น้ำเปล่า น้ำส้มสายชู แล้วก็เกลือ ทีนี้ก็เอาไปตั้งไฟ คนให้น้ำตาลละลาย แล้วก็รอให้น้ำเดือดขึ้นมา พอน้ำเดือดแบบนี้ก็ต้มต่อไปอีกห้านาที เพื่อให้กลิ่นฉุนของน้ำส้มสายชูเนี่ยมันลดลง ต้มมาครบห้านาทีก็ปิดไฟแล้วก็พักไว้ให้เย็น วิธีการทอดพี่บ่าวแนะนำว่าให้ใช้ช้อนตักแบบนี้นะ แล้วก็มี ช้อนแบบนี้ แล้วก็บี้ให้แบนนิดนึง นะ แล้วก็กวาดลงไปในกระทะแบบนี้ เอาละไปดูขั้นตอนกันเลย ตักมาใส่แบบนี้ แล้วก็กดให้แบนๆ แล้วก็ลงกระทะ อย่างนี้นะ ถ้าหากว่าพี่น้องผสมแล้วมันเหลวเกินไปนะ ก็ค่อยๆเติมแป้งเพิ่มมานิดหน่อย แต่ตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะพี่บ่าวบอกว่ายังไม่ต้องใส่น้ำนะ หอมเลยพี่น้องพอใส่ลงไปในกระทะนี้ อืมทำแบบนี้ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามต้องการ แป๊บหนึ่งมันก็จะลอยขึ้นมานะ ก็จะกลมๆขึ้นมาแบบนี้ ใช้ไฟกลางๆในการทอด ถ้าพี่น้องต้องการให้แบนนะก็ตั้งแต่ตอนแรกนะใส่บางๆอันนี้พี่บ่าวทอดให้ดูแบบค่อนข้างกลมๆขึ้นมาก่อน ได้ได้แล้วพี่น้อง นะก็คอยกลับด้านนะไอ้ส่วนที่ลงมาก่อนนี้ กลิ่นหอมพริกแกงละแบบนี้ก็ใช้ได้แล้ว ตักขึ้นเลย หลายอย่างก็สามารถเอามาทำเป็นทอดมันแบบนี้ได้นะข้าวโพดก็ได้หรือว่า หัวปลีนะพี่น้องคงจะคุ้นเคยอยู่แล้วทอดมันหัวปลี อืม หน้าตาพี่น้องโอ้ น่ากินนี่ อืมพี่น้อง นะพักเสด็จน้ำมันไว้แล้วเดี๋ยวพี่บ่าวไปจัดจานให้ดู ในส่วนของน้ำจิ้มอาจาดนะพี่บ่าวก็พักให้เย็นเรียบร้อยแล้วก็เอามาใส่ได้เลย จากนั้นก็ใส่พริกลงไป แตงกวา หอมแดง แค่นี้เสร็จพี่น้องเป็นสูตรที่ง่ายมากพี่น้องสามารถไปทำได้อืมพี่น้องดู ความน่ากิน น้ำจิ้มอาจาด จัดไป ก็เสร็จเรียบร้อยพี่น้องเดี๋ยวพี่บ่าว ฉีกให้ดูว่าด้านในมันเป็นยังไงนะ อืม อืมเป็นแบบนี้ ด้านนอกนี่ก็จะแป้งกรอบๆด้านในก็นุ่มพี่น้อง อืม จิ้มจิ้ม น้ำจิ้มอาจาดนะ อืม เห็ดเข็มทองทำอะไรก็อร่อยพี่น้อง บอกเลย เอาละพี่น้องก็ลองทำดูนะเนี่ยไม่ยากเลย ปึ๊บเข้าไป ตามชอบ ปึ๊บเข้าไป อืม ก็เป็นว่าจะดิ้นภารกิจสำหรับทอดมันเห็ดเข็มทองพี่น้องทำกินกับน้ำจิ้มอาจาดนะอร่อยอร่อยเคี้ยวเพลิน ครับวันนี้พี่บ่าวก็ลาไปก่อนพบกับเมนูอื่นของพี่บ่าวได้อีกขอบคุณพี่น้องทุกท่านเลยที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง